สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีครับกับผมนายศิวกรวิริยะบุญญเกียรติครับกับทำเองง่ายๆผมทำได้คุณก็ทำได้ครับวันนี้ครับทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีครับจะนำเสนอครับ การซ่อมบำรุงครับเครื่องตัดหญ้าที่อยู่ภายในบ้านของเรานี่แหละครับเครื่องตัดหญ้านะครับที่ใช้งานเป็นระยะเวลานานครับและ ดึงอย่างรุนแรงครับจึงทำให้ครับผมชุดรอกสตาร์ทเนี่ยครับขาดครับวันนี้ครับเราจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงชุดรอกสตาร์ท ตัวนี้นะครับ หลักการและการซ่อมบำรุงเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับครับผมขั้นตอนแรกนะครับในการซ่อมบำรุงครับผมเน้นย้ำเสมอครับว่าให้เพื่อนๆครับตรวจสอบครับความปลอดภัยครับของเครื่องตัดหญ้าของเราครับและตรวจสอบความปลอดภัยของตัวเราเองครับว่าเครื่องตัดหญ้าของเราสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่าครับให้เราทำการตรวจสอบเลยครับ ครับผมเมื่อเราทำการตรวจสอบแล้วนะครับ ชุดรอกสตาร์ทนะครับจะอยู่บริเวณด้านหลังของเครื่องตัดหญ้านะครับ เรามาเช็คกันเลยครับครับผมนี่ในส่วนของชุดรอกสตาร์ทนะครับอุปกรณ์การซ่อมบำรุงมีแค่นี้ครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราทำการถอดฝาครอบเครื่องตัดหญ้าออกมาเลยครับ ครับผมเมื่อเราถอดชุดรอกสตาร์ทออกมาแล้วนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับลักษณะเชือกที่ว่าขาดออกจากกันครับ สาเหตุของการขาดนะครับ การดึงของเราครับ อาจจะไม่เป็นจังหวะนะครับจึงทำให้เชือกครับเสียดสีกับตัวโครงของเครื่องตัดหญ้าครับจึงทำให้เชือกขาดได้ครับ หลักการต่อไปครับก็คือการถอดเลยครับ ครับหลักการต่อไปครับให้เราทำการถอดเลยครับ ขั้นตอนในการถอดตัวนี้นะครับให้เราถอดอย่างระมัดระวังนะครับ ครับผมเมื่อเราถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับสิ่งที่ผมเน้นย้ำเมื่อกี้นะครับว่าให้เพื่อนๆถอดอย่างระมัดระวังนะครับถ้าเราเกิดถอดอย่างรุนแรงนะครับหรือเรา ไม่ชำนาญในการถอดนะครับตัวสปริงตัวนี้ครับจะสามารถดีดออกมาได้ครับเมื่อสปริงดีดออกมาครับจะทำให้เราครับซ่อมบำรุงยุ่งยากยิ่งขึ้นครับครับผมหลังจากนั้นครับให้เราดูเชือกที่ขาดเลยครับเห็นไหมครับ ครับผมให้เราทำการ เปลี่ยนเลยครับ ครับเทคนิคในการเปลี่ยนนะครับให้เพื่อนจับตัวสปริงตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ครับผมหลังจากนั้นครับ ให้เพื่อนๆเอาสายเก่าออกมาเลยครับ ครับหลังจากนั้นนำสายใหม่เข้าไปเลยครับ ขั้นตอนการใส่นะครับให้เราสอด จากตัวเฟืองด้านในนะครับ เข้าไปยังด้านล่างนะครับเทคนิคการสอดนะครับให้เราถอดจากสอดจากด้านนอกครับ แล้วก็เข้าไปด้านในเลยครับ ครับผมเราจะจึงจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดนึงครับ ครับผมนี่เทคนิคในการใส่นะครับ ครับเมื่อเราทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามัดเลยครับ อย่าลืมนะครับให้เพื่อนๆจับสปริงเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับตรวจเช็คดูครับว่าเชือกของเรา แน่นหรือเปล่าครับผมเมื่อเรามัดหัวเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการดึงเข้าไปเลยครับ ดึงให้แน่นเลยครับ อย่าลืมนะครับจับสปริงไว้ตลอดนะครับ ครับผมเมื่อเราทำการ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ให้เราทำการหมุนเลยครับครับเมื่อเราทำการหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ใส่สายครับเข้าไปยังตัวโครงเลยครับใส่เลยครับ ครับผมหลังจากที่เราใส่ชุดรอกสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการทดสอบดึงดูครับ ครับปรากฏว่าสามารถใช้งานได้ครับหลังจากนั้นครับประกอบกลับเลยครับ ครับผมหลังจากนั้นครับให้เราทำการใส่น็อตกลับเลยครับ ครับเมื่อเราทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการทดสอบดูครับ ครับผมเห็นไหมครับปรากฏว่าเชือกของเรายังสามารถใช้งานได้ครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเห็นไหมครับไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจดวงน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย